สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของอาการรับพลังงานของ twinflame นะคะ การที่เรารับพลังงานจากอีกฝ่ายอะค่ะ จะมีอาการหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ อาการรับพลังงานของ twinflame นะคะ twinflame จะเป็นดวงจิตที่มีการเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งค่ะ ทั้งทางร่างกายอารมณ์แล้วก็พลังงาน ซึ่งก็จะทำให้ทั้งคู่นะคะ สามารถรับพลังงานของอีกฝ่ายได้ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันก็ตามอะค่ะ การแลกเปลี่ยนพลังงานนี้นะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณค่ะ มาดูกันค่ะว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณรับพลังงานของ twinflame จะมีอะไรกันบ้างนะคะ อาการทางร่างกายนะคะ คุณจะรู้สึกปวดหรือว่าหนักตามร่างกายโดยไม่มีเหตุผลค่ะ อาจจะเป็นการสะท้อนพลังงานของ twinflame โดยเฉพาะนะคะ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายเครียดหรือว่ามีความเหนื่อยล้า แล้วก็จะมีอาการเจ็บหัวใจหรือว่าแน่นหน้าอกค่ะ เชื่อมโยงกับการเปิดจักระหรือว่าอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับรักแท้ค่ะ อาการปวดหัวหรือว่าเวียนศีรษะเกิดจากการรับพลังงานสูงค่ะ หรือว่าการปรับคลื่นพลังงานของทั้งสองฝ่าย แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกหนาวสั่นหรือว่าหนาววูบวาบคล้ายกับรับพลังงานเร่งสูง ถ้าเป็นอาการเหล่านี้นะคะ พลังงานจะค่อนข้างสูงมากๆค่ะ แล้วคุณก็จะมีอาการคลื่นไส้หรือว่ารู้สึกไม่สบายตัว อันนี้นะคะจะเกิดจากพลังงานด้านลบที่ถูกส่งมาหรือว่าถูกปลดปล่อยค่ะ พลังงานที่ส่งมาจากอีกฝ่ายของคู่ twinflame ของเราอะค่ะ มาข้อต่อไปนะคะ อันนี้เป็นอาการทางอารมณ์ค่ะ ถ้าคุณได้รับพลังงานจากเขานะคะ คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันค่ะ อยู่ดีๆก็รู้สึกเศร้า ดีใจ หรือว่าวิตกกังวล ทั้งที่ก็ไม่มีเหตุผลอย่างชัดเจน อารมณ์เหล่านี้นะคะ จะวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเรา โดยที่มันไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีสาเหตุใดๆเลย ภายในความเป็นจริงของเรานะคะ เราก็ไม่มีเรื่องกังวลใดๆเลย แต่ว่าความรู้สึกนี้ในระหว่างที่เราอาจจะกำลังทำอะไรอยู่ อยู่ดีๆสิ่งเหล่านี้ความรู้สึกเหล่านี้ก็ผุดขึ้นมาอย่างกระทันหันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการรับพลังงานของอีกฝ่ายอะค่ะ หรือว่าคุณรู้สึกคิดถึงหรือว่าโหยหาคู่ twinflame ของคุณโดยไม่มีเหตุผล แม้ว่าจะไม่ได้คุยกันหรือว่าอยู่ห่างกันค่ะ สมมุติว่าคุณกำลังอาจจะนั่งทำงานอยู่นะคะ จดจ่ออยู่กับการทำงานแต่อยู่ดีๆก็รู้สึกคิดถึงคู่ twinflame แวบขึ้นมาอย่างกระทันหันแบบนี้ค่ะ หรือว่าคุณอาจจะฝันถึงคู่ twinflame บ่อยๆค่ะ บางครั้งอาจจะมีการสื่อสารผ่านความฝันได้ค่ะ คุณจะฝันถึงบุคคลคนนี้ค่ะ บ่อยมากๆ จนคุณรู้สึกแปลกใจเลย ฝันถี่มากๆค่ะ โดยตลอดชีวิตของคุณ คุณไม่เคยฝันถึงใครบ่อยขนาดนี้เลย ทุกความฝันที่เกี่ยวกับคู่ twinflame นะคะ นั่นคือการสื่อสารที่เขาอยากจะสื่อสารให้กับคุณได้รับรู้ค่ะ แต่เรื่องความเป็นจริงเขาไม่สามารถทำได้ ในบางครั้งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนอีกฝ่ายต้องการกำลังใจ จิตใต้สำนึกของคุณอาจรับรู้ถึงสภาวะของเขาได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าอาการนี้รุนแรงหรือทำให้คุณเหนื่อยล้านะคะ คุณควรจะพักผ่อนแล้วก็หมั่นดูแลตัวเองให้มากๆค่ะ เพราะ twinflame ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานนะคะ แต่ยังมีการพัฒนาแล้วก็เติบโตทางจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเป็นในจุดนี้อะค่ะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอดูแลตัวเองให้เยอะๆ จะต้องมีการทำสมาธิอะค่ะ การทำสมาธิสามารถช่วยได้ค่ะ ทำให้เราสามารถเข้าใจหรือว่าอยู่กับพลังงานนี้ได้โดยที่เราไม่ไม่มีความทรมานหรือเจ็บปวดมากจนเกินไปอะค่ะ คุณคนไหนนะคะที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อจากพลังงานของ twinflame นะคะ แต่ในบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าปวดกล้ามเนื้อเป็นยังไงมีอาการลักษณะยังไงนะคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงหลายคนอาจจะสับสน แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อาจจะมีความรู้สึกมีอาการหรือว่าได้รับพลังงานเหล่านี้แล้วนะคะ ก็จะเข้าใจ แต่สำหรับคุณคนไหนนะคะที่ยังสับสนสามารถฟังรายละเอียดนี้ได้ค่ะ อาจจะเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ อาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ในความสัมพันธ์ของ twinflame จริงๆแล้วมักถูกเชื่อมโยงกับขบวนการนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางพลังงานที่เกิดขึ้น ระหว่างดวงจิตสองดวงที่สะท้อนกันค่ะ อาการเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นได้เนื่องจากมีการปลดปล่อยพลังงานเก่าค่ะ มีการปรับสมดุลทางจิตวิญญาณมากขึ้น หรือว่าแม้แต่การเชื่อมโยงพลังงานระหว่าง twinflame ค่ะ สาเหตุนะคะที่อาจจะทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อใน twinflame ได้ค่ะนะคะ ขบวนการปลุกพลังงานค่ะ twinflame มักจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานระดับลึกมากๆค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัวได้ อาการปวดเมื่อยตัวเนี่ยค่ะ จะปวดแบบรุนแรงมากๆ ไม่ได้เหมือนปวดเมื่อยแบบที่เราทำงานมากลับมาแล้วปวดเมื่อยแบบนั้นนะคะ จะปวดแบบรุนแรงมากๆอะค่ะ ถ้าใครมีอาการหรือว่าได้รับพลังงานนี้แล้วนะคะ จะเข้าใจมากๆ จะรู้สึกว่ามันทรมานนะคะสองนะคะ การเชื่อมโยงพลังงานค่ะ หาก twinflame อยู่ห่างกันหรือว่าอยู่ในช่วงแยกจากกันนะคะ พลังงานของอีกฝ่ายนะคะ อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราของอีกฝ่ายได้ค่ะ เช่น ปวดบริเวณหัวใจ หัวไหล่ หรือว่าหลังได้ค่ะ แต่ในบางคนนะคะ แต่ แต่ส่วนตัวเลยจะปวดช่วงหลังช่วงไหล่ ปวดหัวเยอะมากๆค่ะ รุนแรงมากๆ แต่ก็มีปวดขาปวดแขนบ้าง แต่หลักๆเลยจะเป็นที่ไหล่ ไหลลงมาแขนนะคะ จะ จะเป็นเยอะ แล้วก็ปวดหัวค่ะ จะเป็นบ่อยมากสามนะคะ การปลดปล่อยบาดแผลทางอารมณ์ค่ะ อารมณ์ที่ถูกกดไว้นะคะ เช่น ความกลัวหรือว่าความเศร้า อาจจะสะสมในร่างกายทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะสี่ ขบวนการปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ค่ะ มีความเชื่อว่า twin flame ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์ค่ะ จึงทำให้เกิดอาการเจ็บปวดชั่วคราวค่ะในระยะหนึ่งแต่จะเป็นเป็นให้หายเรื่อยๆอะค่ะ ระยะหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างนานเช่นกันนะคะ อาการปวดกล้ามเนื้อที่พบบ่อยใน twinflame นะคะ จะปวดหลังแล้วก็ไหล่อะค่ะ มักจะเกิดจากพลังงานที่กดดัน หรือการพยายามแบกรับพลังงานของอีกฝ่ายค่ะ แล้วก็จะปวดบริเวณหัวใจ ที่หัวใจนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการเปิดจักระหัวใจค่ะ แล้วก็จะมีปวดศีรษะหรือว่าไมเกรนอาจจะเกิดจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ และสุดท้ายเลยก็จะมีการปวดขาหรือว่าปวดเท้าร่วมด้วยค่ะ เกี่ยวข้องกับการปรับพลังงานให้สมดุลกับโลกมากขึ้นค่ะ วิธีที่จะบรรเทาอาการปวดใน twin flame ได้นะคะ ก็คือการทำสมาธิค่ะ เชื่อมโยงกับพลังงานตัวเองเพื่อลดความเครียดได้ หรือว่าเล่นโยคะ การยืดเส้นนะคะ จะเป็นการปลดปล่อยพลังงานที่ติดขัดได้ค่ะ หรือว่าอาจจะดื่มน้ำเยอะๆ ช่วยให้พลังงานไหลเวียนดีขึ้น ส่วนตัวเนี่ยค่ะก็เป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะรู้สึกว่าในช่วงนั้นนะคะ จะกระหายน้ำเยอะมากๆค่ะ จะต้องการดื่มน้ำตลอดเลย เหมือนจะเป็นช่วงที่กระหายน้ำเป็นพิเศษเลย ดื่มเยอะมากๆค่ะในระหว่างวันแต่ละวันนะคะ และที่สำคัญนะคะ การทำความเข้าใจกับอารมณ์ของเราค่ะ ปลดปล่อยความรู้สึกที่ถูกกดไว้ เมื่อเรารู้สึกแบบนั้นเราต้องหาที่ผ่อนคลายที่ระบายออกอะค่ะ ยิ่งถ้าเรากดไว้อารมณ์เหล่านี้ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น อาการเหล่านี้ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และเราต้องเชื่อมต่อกับธรรมชาติค่ะ จะช่วยให้พลังงานสมดุลมากขึ้น ให้เราเดินเท้าเปล่าบ้าง ไปเที่ยวผ่อนคลายเกี่ยวกับธรรมชาติบ้างแบบนี้ค่ะ จะช่วยให้เรามีสภาวะที่ดีขึ้นค่ะ อารมณ์ที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการปรับสมดุลให้ตัวเราอะค่ะ หากคุณรู้สึกว่าอาการปวดรุนแรงหรือว่าเป็นเวลานานนะคะ ควรพิจารณาหรือว่าปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อแยกแยะอาการทางกายภาพจากอาการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานของ twin flame ค่ะ อันดับแรกเลยก็อยากให้ไปพบแพทย์ก่อนนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เพื่อเป็นความปลอดภัยกับตัวเราที่สุดนะคะ